ไตชอบเสื่อมตอนอายุ 40 นะคะ อันนี้ที่หมอพูดถึงไตคือพลังไตในภาษาแพทย์แผนจีน พอเราดำเนินถึงอายุ 24 หลาย ๆ คนจะเริ่มมีอาการป่วย บางคนยังไม่ได้ตรวจเจอโรคว่าป่วยนะคะ แต่ว่าจะมีอาการเช่น หนาวข้างใน เพราะว่าเมื่อวานนี้คุยกับคนไข้ท่านหนึ่ง หนาวข้างในมา 2 ปีนะ ปีแรกที่เป็นก็คืออายุ 40 พอดีเลย แล้วพอพลังไตพร่องลง พลังไตหยางอ่อนลง พลังหยางก็คือความอบอุ่น ซึ่งพลังไตหยินหยางเนี่ยเป็นคอยหล่อเลี้ยงอวัยวะทั้งหมดในร่างกายของเรา พอเราอายุเริ่มเยอะขึ้น พลังไตเริ่มตกลงนะคะ ผู้ชาย ถือว่าแก่ช้ากว่านะ ผู้หญิงจะตกตั้งแต่ 35 นะคะ ทีนี้ผู้ชายคนไหนที่พลังไตอ่อนลง โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ดูแลตัวเองมาได้ไม่ดีนะคะ สมรรถภาพทางเพศจะเริ่มแย่ลง ปัสสาวะกลางคืนบ่อยนะคะ เท้าเย็น อ่อนเพลียง่ายนะคะ หนาวในอก ถ่ายเหลวบ่อยๆ เป็นต้นนะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าพลังชีวิตจะเริ่มตกลง วิธีการป้องกันไม่ใช่เป็นแล้ว ถ้าเป็นแล้วเนี่ยต้องรักษาใช่ไหม แต่ว่าวิธีการป้องกันไม่ให้เราเป็น หนุ่มๆท่านไหนอายุยังน้อยๆ หรือเด็กๆนะคะ มีการดูแลอยู่แค่ประมาณ 3 อย่างเท่านั้นนะ อันแรกเลยก็คือนอนให้พอนะคะ การนอนเป็นการบำรุงร่างกายที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงชีวิตไหน หักโหมขนาดไหนก็ต้องกลับมานอนให้พอนะคะ อันที่สองก็คืออย่าใช้แรงกายแรงใจหนักเกินไป เพราะว่า เมื่อไหร่ที่มันเกิน limit ของร่างกายของเราขึ้นไปเนี่ย มันจะไปดึงพลังงานของไตมาใช้ เช่น ออกกำลังกายมาราธอนอยู่ตลอดเวลาเยอะๆเยอะๆไปตลอดเนี่ย หนุ่มๆสาวๆทำได้เพราะพลังไตยังไม่เสื่อม ยังไม่อ่อน แต่พออายุเราเริ่มเยอะเนี่ยมันเริ่มเสื่อม คุณพี่ท่านเนี่ยเขาปวดเข่า เพราะว่าแต่ก่อนนี้วิ่งเยอะ ตอนเด็กๆเขาวิ่งเขาก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมพออายุเริ่มเยอะวิ่งก็บาดเจ็บได้ง่าย แล้วก็ใช้หัวสมองใช้จิตใจเยอะเกินไปแบบเครียดทำงานใช้พลังงานร่างกายเยอะๆถึงแม้ไม่ได้ออกกำลังกาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดึงพลังไตมาใช้ เพราะว่าการใช้ความคิดเยอะๆสังเกตคนที่กำลังจะสร้างธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วทุ่มเทแรงกายแรงใจหนักๆมากๆผมขาวผมร่วงง่ายในช่วงวัยที่กำลังสร้างตัว เพราะว่ามันไปดึงพลังงานอนาคตมาใช้ค่ะ ถ้าเราปรับ balance ตรงนี้ได้ก็คืออ่ะก็ใช้พลังงานแต่ว่ากลางคืนก็กลับมาพักแก้ได้โดยการกลางคืนกลับมานอนให้ดีนะคะ ต่อมาก็คือออกกำลังกายยังต้องออกอยู่ ก็คือไม่ให้ออกมากเกินไปแต่ว่ายังต้องออกอยู่ ออกของหมอที่พอดีที่สุดเนี่ยก็คือให้มีเหงื่อออกซึมๆ นอกจากนี้ก็มาดูคลิปหมอในการกดจุดกระตุ้นพลังไตได้นะ